พี่น้องเอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ซื้อเขามาว่าสิมาใส่บาทหรือว่าตักบาทให้พอเท่าชุนทอนแต่ว่าก็มาบอทันพี่น้องเอ้ทางเพิ่นได้ตักบาทเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาก็ว่ามาแต่เศร้าอยู่แต่ว่ามาบอทันเพิ่นพี่น้องเอ้เพราะว่าบ้านนี้เพิ่นลงใส่บาทอยู่วัดพี่น้องบอกคือบ้านเฮาบ้านเฮาเพื่อนเอานักคู่หรือว่าพระเน้นมานั่งอยู่ เฮือนแล้วก็ตักบาตรให้เพื่อนพี่น้อง กำลังเดินทางพี่น้องไปซื้อน้ำซื้อข้าวต้มข้าวนมหรือว่าของกินของอยู่แลพี่น้องเครื่องใช้บ้านของพวกเราสินทรนเนาะเราก็ไปกระบะอุลิมาเลยเดี๋ยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องขับรถพี่น้องลากที่รถไปพี่นอ้องไอ้เมือเช้านี้ก็ไปแล้วเนาะไปไปเยี่ยมแล้วเมือเช้านี้ก็นดะพี่น้องแต่จะไปใช้บา้นานหลวงท่านแม่เราจะไปใช้บา้านหลวงท่านเช้านี้ก็ได้ซื้อเข้าไปได้แล้วพี่น้องไอ้น้ำก็ได้ซีแพ็คเนาะ แล้วกะนมสองแพ็คแล้วก็ขนมเนี่ยพี่น้องวันเช้านี้ก็ได้เหลืออีกสองวันวันนี้เป็นยี่เก็บดุเหลืออีกสองวันวะเก็บดุก็ได้เน้่แจกน่อเก็บดุไว้ได้เก็บดุแล้วก็ล้างดุไว้โดยเพื่อนพ่าว่าบนหาเสื้อเรื่องบนเท่าสอนบ่วันบ่เสื้อเรื่องไหนนะเพื่อนเราเป็นเราสุนทรที่ฟังเจ้าบอกให้จุจักบ่บ่เลยเราให้ฟังหน่อยว่าวบนเท่าสุนทรนะไม่ครับเอาแล้วไม่ครับ แล้วคนมีบุญเด้เปคนเงินโชกเงินขาบซอยกันคนใหม่ขาดไว้ปกตินี่ถ้าเรามีของดีหรือว่าอย่างถ้าเราบุิษัทของดีแล้วนี่จนนย,ยจุดน้แม่นบะนมือเวลาจุดบนยอกไม่เนาะขนาดแยมแยมผัวบ้านเฮานะ่ะเฮียจุดยยมไดมอนด์แยไดมอนดจนได้เอื้อนใส่เถื่อดนดีบริสังได้มีคนจุดบนไม่กับพี่มีคนจุดบนไม่กับพี่ พึ่งพ่อเจ้าแม่เดี๋ยวเราเราดีที่เล็กแถวก็เป็นเล่าเช้านี่มาอเมาเลยแม่เปิดว่ามีคนจู่หรือใหม่แต่ว่าบนท่านี่ใหม่ค่ะเปิดว่าถือว่าแล้วมีบุญนะมีบุญลูกหลานมีต้องบุญลูกหลานผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทั้งยูทูบเบอร์วัชพูชุคคนน่ะแล้วคนเข้าไปซอยกันซอยกันคนละเงินละน้อยเนาะซอยเป็นกำลังใจกันมิเนาะแล้วก็เอฟซีกับ ภาคนั้นมาซื้อนามชื้อในให้เพิ่นอยู่ภูรษีชาหาร้อยก็มีเนาะอันนี้ก็ถือว่าพาอถาวนมีบุญพี่น้องเลยแล้วจ้างนี่ไปสีเฮ็ดอย่งก็ให้เพิ่นระเบิดเลยแม่สีเฮ็ดบุญแบบแจกพี่น้องแจกเข้าแจกเข้าหาเพิ่นพี่น้องเลยแจกเข้าครับแต่คือประเพณีทางเราเฮานี่เ,เพิ่นสีาากาเจ้าไปแล้วเพิ่นสีเฮ็ดแจกพี่น้องเนาะตั้งกองบุญให้เนาะแล้วก็ มีกองบุญในทั้งเราสองคนได้เสียเหตุบอกกองบุญนะคุณพูดว่าถ้าเมื่อใดคนแจกถ้าสมมติว่ามันเพียบพร้อมมันมีอย่างพิษพลาดเนาะสมมติว่าเราไ่ได้ไปใช้เพราะฉนั้นเราม่มีเวียกไปใช้เทากับสิไปหั่นแล้วกับที่ปู่ซาเอากองบุญเนื้อวัดนั้นสองคนเด้เอานะสองคนหรือว่าเราสชวนทีมงานเด้เอาอะไรว่าทีมงานนั่นแหละว่าง่ายจ้ะแต่กองนึงไอ้ป่ะเด็จุึงเทินเอาเงินเนาะปู่สีซ่าหาซิปเันเช้า แต่แป้งปเขา,เาถึงแล้วสิตาเจ้าไปแล้วกระยาเนาะแปลว่าความเชื่อของชาฟูเฮาเนาะเบาะมาีเฮาก็ไปเห็ดแผ้เพ่นอย่างทางเฮากับมีจิตใจหักแพงเพ่นกระเบ๋าอลีอนะมีความบุคลาภว่าง่ายชั้นพ่อผู้หนึ่งเฮาดูแลแต่แท้สองสามปีมาเบาะลีแห่งที่จ็ดปีแล้วเบาะอลีจะดูแลเราสี่ปีแต่เราหัน ี๋ยวเหมือนกันยังบอกดิจิเห็ุคลิปเอา,ร,ารูปภาพของเก้าของเรามารีรันในคิปโต่สกีพ่อโอคลิปแต่กเก้าเพือ่อนนี่แหละพี่น้องไอ้สาเหตุที่เฮาสองไอ้น้องและกับทีมง,งานยูทูบเบอร์ที่หักแพงเพิ่นนี่แหละพี่น้องไอ้เฮาเมื่อนั้นนะบอกว่าไปเห็นเพิ่นตอนชอมใจใกล้สิขาดนะจนให้น้ำพี่น้องความแบบว่าท่ำใจบ่ได้เพราะว่าเคยเคยไปเห็นแต่ละเทือกผัด ลาวหัวนะเว้าด้วหัวพ่นเอาเอาน้ําส้มหรือว่าเอานมไปเวลาแล้วกินยาแล้อ้าอุ้ยมีแห้งละก็เลยเคยเห็นภาพแบบนั้นแล้วมาเห็นตอนเราแบบว่าสนุดใจแห้งล่ะถ่ายคิดบ่ได้เลยก็ดีใจเศร้าไม่นั่งน้ํามากบนเมาเลยเฮ็ดเท่านั้นเาเพลงเาเลยมีแต่ว่าเฮาน่ะ ลอเพิ่นเก็บดูและเฮ็ดบุญฮะเพิ่นบาดในตะวันเลยไดลืมเหล่าได้บ่บ่เอิร์ด้เมื้อนี้มาซื้อเหล่านี่บป่ะชื่อเหล่าบ่แม่นได้พี่น้องเฮาก็ต้องเป็นกำลังใจให้ผู้ชีอยู่เผ่าคอนเผ่าหยังไรเพราะว่าเพิ่นเผ่าสามื้อเราถึงประเพณีฮี่พรองเผ่าบได้คือกำเฮาเราถึงเราถึงเพิ่นเป็นเราถึงเพิ่นน่ะแต่งเคยพี่น้องแต่งเคยมาบักหลายๆเบิด์ตกคนเลยแม่นไผเอาลูกเอาลานเพิ่นเอาไายเอาผู้หญิงนะครับ พ่อให้ผู้ชายไปเอาแล้วเป็นเพิ่นแต่งมาเป็นเคยให้เผาอุ่นกันเลยสามคืนนดิโนสามคืนนี่เนาะแล้วให้มาเผาจนแจ่มดิโนเลยผ่านแล้วคืนหนึ่งเหลืออีกสองผ่านแล้วไปคืนหนึ่งหร,หรือสองคืนแล้วบสองคืนแล้วสองคืนทั้งคืนจบแล้วหน่ะดิผ่านแล้วเป็นอะไรนับได้ไ<า>มเนว่นับหนาเบาเลยหนับ่นับสามาคืนทั้งมือเผาจบแล้วดิสามคืนแล้วก็ยังอีกคืนเดียวเท่านั้นมาแร้งนี่ รอบเข้าไปรอบนี้ฮะจะซื้อกาแฟแล้รก็เหล้าแะ้วก็น้้ำเดิมแะ้วก็ขนมพอได้ใส่บาทหาเพิ่นทบาทให้คมอื้น่ชํพิดได้นะชํเขาเฮ็ดได้พี่น้องอระสประสานเงินกัเป็นเงินทางเอฟซีแล้วเพิ่นฝากมาบุระ่าร้อยบุระพันก็มีพี่น้องแล้รก็บร้ยนะสองคน คันหนึ่งนะเพื่อนึงมีชั้มนี้แหละพี่น้องแต่อ่านชื่อเพิ่อนนะลืมแล้วเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าโทรศัพท์บบอกว่ามีเครื่องเดียวอ่านชื่อเพิ่น itet? แต่ว่านี่มันนี่ยังบม่ได้เข่าเบ <tan> ิ้งต้องขออภัยน้ำเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าหนึ่งกินเท่าไดก็แล้วแต่ขอให้เพิ่อนนะได้บุญตั้งใจขับรถอยืนเฉยเราเลยตั้งใจขับรถยืนนะนะความปลอดภัยเนาะไล่ไหนรับผมงโดยโดยอันนี้ก็เนาะพี่น้องเพิ่น เฮ็ดมาทำไรก็ขอให้เพิ่นได้บุญกรับไปหาเพิ่อนร้อยเท่าหมื่นเท่าพี่น้องเลยก็มบม้ว่ากันพี่น้องเอฟซีคอมเมนต์มากับบวิดกับซีโม้ว่าเพิ่นเราเพิ่นคอมเมนต์ว่าพวกเอฟซีพวกชายบุญทุนผู้อื่นกับมีคอมแม,ม่นมความเพ,พิ่นพี่น้องเลยเนาะแม่นก็แม่นความเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮากัาเป็นชายบุญเนาะเบเอริเฮาเฮ็ดได้สับใคเฮาางในเฮาอาศัย กันยังผู้เพื่อนจิตใจเพื่อนจะเคสทำบุญอะไรนะเพิ่นที่บอกคิดเล็กคิดน้อยดอกพี่น้องเพราะว่าเพื่อนได้เห็นสิ่งที่เขาทำไปนนะเขากลับไปเฮ็ดในเพิ่นเห็นในรีพี่น้องข้าวกลองที่เพิ่นบอกแล้วซื้อเขาก็ซื้อไปเพื่อนบอกให้มอบเงินเขาท่ดายเขาก็ับมอบให้ทอดนั้นตามที่เพื่อนชี่แจงแนะนำมาคือกันในพี่น้องเพิ่นเนาะยังให้เขาเท่าไดก็ และเธอเพิ่นแบบนี้นะพี่น้องเพิ่นยังให้มอมให,มมหมเ้เบิดเขาก็บจำเป็นได้มอบมไฮบรดเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเขาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นได้พี่น้องเนาะเขาก็ได้บุญกันได้บุญนะบอลที่ว่าเป็นสะพานให้เพิ่นเนาะมาอุลิแต่เ็าได้เับแม่เขาเสื้อแบบนี้ในาศาสนาพุกมันว่าเพิ่นได้บุญก็เขาก็ไม่ได้ซจำเพิ่นผัวเงินดอกแต่ว่าเขาเป็นดูแลให้เพิ่นช เเพิ่นโบได้มีโอกาสไหมเห็ุใดเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศอยู่แม่าไกลว่าจะะไปเนาะอีย่างเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็ตนดูสงสารให้ละมองง่ายเนาะเพิ่นก็มาทำบุญด้วยตัวเองบ่ได้แบบนี้นะบ่าวดิแล้วเพิ่อนนะให้ชายบุญนะเป็นสะพานบุญให้อย่างเช่นไปถ่ายคนทุกคนยากเนาะเพิ่นก็อยากช่วย phân phần cả soi bay đôi tung nó bỏ đây vì nó phần cả đây ạ phần pha xài bún vì nó rồi phần này con hao này là đẹp, bà bò bên này có bảo đi bên xài bún hay là bên là này bên sơn bún hay mẹ đấy vì nó ấy và xài bún nhân gặp bò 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 hay kít nữa nè รฮอตชินโนก็เราบ่ได้เน็บเลยนี่พี่น้องกำลังออกเดินทางหาก็ได้ประมาณแปดเก้านาทีนี่แหละพี่น้องเลยทอดทางดับและฮอตชิโนไปซื้อเครื่องซื้อของ,ของก,อกับสีโบเลต้าเอเวอร์แล้วเพราะว่ามันผมมีมือกล้องพี่น้องเลยไปกับทั้งจับชื่อทั้งอันนั้นแหละมันยากพี่น้องเลยเฉพาะบ่าเตียงเราจังจ้างมือกล้องมันงน่ายเอาก็ยังได้ยุ้ยมือกอาาล้องเนาะเบาเลย นักรถลดก็ <c oughs> อาขี่รถจักไป <c oughs> ใช่ไหขี่รถจักเนาะเจ้าจีไปจ้างมึงกล้องนักรถจ,จ้าไดนจ้างเดือนละแสนเขาที่ลันห้ามเพาเอามือถือทำโบราณแนี้นะก็เลยถ่ายทุกชิ้นทุกอย่างกะสีบรละเอียดอ่นอนแบบนี้เฮาจับเขาบ่ายเขาก็สีบบได้ถ่ายนั่นถ่ายนี่เพราะว่าเขาจับกล้องเองนี่พี่น้องมันกส็สียากแน่ เฮ็ดลิกระชิดนะหมออุลีพี่น้องพี่น้องเลยอ่าโตนี่แหละพี่น้องอะยการการช่ยการจ้าการไปของพระเทากะคือว่าเพิ่นในคอยพิ่นไปสู่สุขติพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็เครือสิโบลำบ่าวโบอัดโบฮวแล้วล่ะบาทนี่ยอ่าก็เป็นใบโบชบายเพิ่นขึ้นมาแล้วพี่น้องเลาอ่าพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า เขากาดูแลได้แต่ตอนเพิ่นมีชีวิตแต่ลับพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ก็แม่คือกันพี่น้องกันบุบบึงตอนเพิ่นมีชีวิตแต่บุบบึงชัดตอนเพิ่นตายแม่ต้องกำได้นะน้องลบน้องลบหมอลบเออแม่หมอลบกันมูน้องดาวเด้เพิ่นมาเชโน่องินน้องพี่น้องเลยอันนี้ก็ได้เนี่เบัดบ้าแาบนี่้ ในว่ารอทาเบิ่งสมพี่น้องไอตอนต่อไปว่าเพื่อนเฮ็ดบุญเฮ็ดแจกหาเมื่อไ้เท่ากระสีอัมเดตดลงให็บซีพี่น้องทุกท่านเนาะด้เบิ่งในสมทุกขันตอนพี่น้องไอเท่ากับป่ป้บาบ่ทิพดอกพี่น้องแต่ว่าเว้าถึงความเป็นอยู่ของชีวิตลูกเพื่อนกับเมียเพื่อนกับปนต,ตาให้ตอนอยู่พี่น้องไอ้ยางนี้ไปเล็กน้อยกับเป็นกัร้าบม,มีพ่อลวพี่น้องไอเส้นสาแติอ้อนเฮือนชานเพื่อนกับเคยเห็นแล้วเนะาะบอกลย ผมยัดผาเนาะเดี๋ยวนี้เปมากออกเปิา망ออกย้อนเขากันกระชีใดแล้วกระสเพิ่นยีเฮ็ดเองดอกพี่น้องเลยจำนั้นนะก็ฉีดปนถึงมือผู้ใหญ่ใจดีดอกปลากระจาดก็มีอยู่โอ้มีมีมียังกระชีผ่ากระจาดกระชีให้ใจดีจ้างให้ก็พูดด้วยเนาะไอ้น่องนี่ก็เพิ่นบริปาได้ทิ่มได้เบาเลยตามตี่ไปเบิ่งไปเห็นนะเพิ่นก็ มาห่มมาหอ่อเต็มอย่างคนคนสุดท้ายว่าเราไดาเป็นไดาเป็นพัดแล้วพัดอุทธอนแล้วเนาะนอุทธร์แล้วว่านนี่ยชาวไทยก้อนให้ยงนี้เป็นก็ได้คนสุดท้าย<ะ>พี่น้องทั้งใจ<า>กันเห็น,นลุงชบ,บลังน้ำตาแม่นบ่แม่นเนาะไปตอนไปทิ่มไปเผาเพินนะ่นแต่ก่อนเพิ่นทําใจบ่ได้เพิ่นได้บ่อยากเชื่ออยู่บอต้องสนายเป็นันนะมแบบว่ามู้สึกว่า เคยไปเห็นแล้วล่ะอแล้วกินน้ำส้มน้ำหวานแล้วกบบนี้ใช่ป่ะเวลาเรายกเนี่นะอ่ะกูยเดี๋ยวเป็นเป็นแบบว่าเพิ่งใ้รถให้เนี่ยเอฟซีทางอันอเมริกันเนาะอยู่ต่างประเทศพุ่นล่าแม่เมลีเพื่อนว่าฉันได้เห็นพวกเขาจุดท่อนยกอันน้ำส้มแล้วเนี่ยอะกูยแล้วแม่นโอ้คือจะแซ่บแห้งลาวป่ะจะอ่อนจากเบิ้งแบบนั่นลาวป่ะ บอเชโนและว่อไหนบอกเลยบ้านไหอนบ่อหลี่ิมุ่งหน้าไปไชนี่มุ่งหน้าไปนี่แล้วนี่ตลาดบ่อคือน้ำพ่าน่เพ่นกัได้บุอตลาดหาวงจดยากครับตลาดการเป็นชายบุญก็ต้องรับมือกับเอฟซีพี่น้องเลยผู้้อบเฮาก็มีผู้ทางเฮาก็มีทุกคนในโลกมันต้องเจอปัญหาแบบนั้นอยู่แล้วพี่น้องเลย ก็คือเขาทำดีที่สุดแล้วกับพ่อเถ่าสถินทอนเลยเขาก็หักแพงด้วยใจพี่น้องเลยใส่บนเร่องบ้าใส่ชิโนในในก็ว่าจ้าชิลงไปหอนเงี้ยบ้าเนาะอ่าค่อยๆเล็กน้อยก่อนพอสิลงเหมือนฮ้อนฮานค่าใหญ่ก่อนเิ่นทอนเงินแล้วพี่ชิหอนคาดเป็นขี่จอดคุยกับเบนซี่จากเล็กน้อยก่อนเนาะพี่น้อง ก็คือวันนี้ทีมงานเพิ่นก็แบ่งแแดงกันไปพี่น้องเลยเบาแพทยัดลงสวรรค์ทางเฮาก็บ,บ่าวอดีตไปเอาไปทำซ้อนเบาเว,วียงใช่เพิ่นกนัติดธุระอยู่บ้านเพิ่นหน่อยมีสร้างสิไปติดหัวเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็นเลยอยู่เบิ่งน้ำนั่นกันกนบโบนิออกมาแต่ว่าเบาจ้อยนี่โใช่แล้วจะเพิ่นสิไปทางใดนีเพิ่นสิลดงสวรรค์มั่หรือสิไปทางใดเนาะ เ,เดินไ้มาบริบานในเท่าเว้าเรื่องอนั้นพี่น้องมาว่าชิว่าทาังเรื่องลุงแก้วเว้าเหมือนเศร้านี่เนาะก,ก็คือลุงแก้วเพิ่นกับไปเผาใน,ในงานนั้นเนาะเพิ่นกว่าเรื่องเงินประกันของพอเ่าสุนทรนี่แหละพี่น้องเนาะลุงแก้วว่าต้องเว้าไว้เรื่องนี้เพราะว่า สีแรกเอาก็ต้องแบบว่าลูกลูกเพิ่นผู้อยู่ไกลนะพี่น้องต้องได้โทรคุยกับเพิ่นก้อนถนาแบบว่าถ้าได้มาแล้วเพิ่นสิบโบมาแบบว่ามาอยากได้นะว่า,ง,าง่ายใช่เนาะอันนี้ก็ได้นาะว่าเอาเลยแบบใดก็เอาเลยมังแก้วเราเ่าน่นี้บอพักหน่อยก็คือเราบอกว่าพี่น้องเนาะเราบอกว่าให้คุยกันไว้ก่อนว่าจ้งหน่อยสุดท่ายมามันถีพุุนไว ย่านได้เงินประกันภัยมาเร็วกันฟ้องกันขึ้นชาติอีกมันจีเป็นบงงามพี่น้องเนาะย่านแบบว่าภัยก็อยากได้แบบนี้บ่แม่นเบิ่รวตาอดลิสิอ๋อให้เธอมาเบาเลยย่านโอเคโอเคอ้าวพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี่แหละขนะดน้องบ่าวบอดก็จะได้คอโตลงหาซื้อเครื่องชื้อคองก่อนกันจีไทยบัดบ่มีมือกล้องก็คือว่าวล่ะน้องพี่น้องจังใดก็อยู่ดีมีแหงเบิดสตซูคูซูคนน้องไอซีทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ทางบอดกับเจไดขออจบคลิปลงอันใดบ่์มวนบ่งามเนาะนวลโฮกับตองกับขอโทษขออภัยนบพี่น้องเลยสามารถคอมเมนต์ตีชมกันเข้ามาได้หรือว่าอยากให้ทายทางเราสองคนเฮ็ดจังไดกับคอมเมนต์แนะนำหรือว่าโทรพูดคุยกันได้พี่น้องเลยแล้วก็ซี่แนะไปให้ทางที่ดีและพี่น้องเกยเขากับเพิ่งพาอาศัยจี่เดินลงที่นี่เนาด้วยด้วยข้าก็จะลงที่นี่แหละโอเคพี่น้องเอไยบายบายเด้อจังไดกันรอชมตอนต่อไปเรื่องเรา เห็ดเมื out, no no ่อ5พุทธาจนท้อนเมื่อใดเีลยวสิแจ้งไปอีกที่หูรายละเอียดกว่านี้ก่อนพี่น้องไอ้เนอะฉันจะฉันจะลงน่อด้ฉันจะลงหนอโอเคโอเคสบายดีสบายดีบ่้าอุดิสบาดี